สวัสดีคุณครูผู้สอนอาจารย์ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ วิดีโอชุดนี้เป็นชุดที่3นะครับซึ่งจะ อธิบายการลงเวลาเรียนของนักเรียนนะครับ ในแบบป.พ.5 ฉบับคอมพิวเตอร์ที่จัดทำโดยโรงเรียนสว่างบริบูรณ์วิทยานั้น การลงเวลาเรียนนะครับ อาจจะ มีความแตกต่างนิดนึงนะครับเพราะว่า ผมจัดทำไว้หลายไฟล์นะครับซึ่งแต่ละไฟล์ก็จะเป็นไฟล์1ไฟล์2ไฟล์3ถึงไฟล์8นะครับ1ก็หมายถึงใช้สำหรับวิชาที่สอน1คาบ2ก็คือใช้สำหรับวิชาที่สอน2คาบ8ก็คือใช้สำหรับวิชาที่สอน8คาบเป็นต้นนะครับ ซึ่งถ้า1คาบมันก็จะมีเวลาเรียนอยู่ประมาณแค่40ช่องเท่านั้นเองนะครับ ถ้า2คาบก็จะ80ช่องอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งผมได้ทำอย่างนั้นได้แยกอย่างนั้นก็เพื่อให้ประหยัดในการที่จะพิมพ์กระดาษเป็นหน้าๆนะครับ แต่ถ้าหากโรงเรียนใดจะ ใช้ตัวที่6คาบหรือ8คาบทีเดียวไปเลยก็ได้นะครับก็ไม่ได้เสียหายอะไรเพียงแต่ว่าอาจจะเปลืองเวลาพิมพ์หน้าว่างๆออกมาทั้งๆที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ ทีนี้มาดูการ ลงเวลาเรียนของเด็กเลยนะครับ ซึ่งผมได้แบ่งเป็น5ช่อง5ช่องนะครับณที่นี้ไม่ได้หมายความว่า5ช่องนี้คือ5ช่องของ วันที่มาเรียน จันทร์พุธศุกร์นะครับไม่ใช่นะครับ สมมุติว่าเราเปิดเรียนเดือนพฤษภาคมนะครับประมาณก็จะประมาณวันที่20ใช่ไหมฮะ ผมก็จะลงวันที่20สมมุติว่าวันที่20นะครับ แล้วก็21เด็กมาเรียนเด็กคนนี้มาก็คือถ้ามาเรียนนะครับไม่ต้องทำอะไรนะครับ ถ้าเด็กมาเรียนไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับแล้วผมก็เว้นไปอีกวันที่23สมมุตินะครับ คือคาบที่3ของในสัปดาห์นะครับ คือในต่อเนื่องกันไปนะคือผมเว้นวันที่22อาจจะเป็นวันที่ผมไม่ได้สอนก็ได้ในรายวิชานั้นๆในห้องนั้นๆนะครับแล้วก็ไปที่26อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ แล้วก็ไปที่27สมมุติ27แล้วก็28แล้วก็เว้นเลยครับ30สมมุตินะครับสมมุติ เดือน เสร็จแล้ว สมมุติ30 31นะครับสมมุติว่านี่คือเดือนพฤษภาคมนะครับเดือนพฤษภาคม การใส่เดือนนะครับใส่เดือน ให้ใส่ ช่องแรกพอนะครับให้ใส่ช่องแรกตรงนี้นะครับตรงนี้พอ ไม่ต้องใส่ทุกช่องตรงนี้นะครับให้ใส่ช่องแรก นะครับให้ใส่ช่องแรก และให้ดูว่าวันที่ ของ ในช่อง5ช่องนั้นนะครับมันมีวันของเดือนไหนมากที่สุดก็ให้ใส่เดือนนั้นนะครับสมมุติว่าช่องชุดที่2เนี่ย วันที่28 30 31เนี่ยยังเป็นของเดือนพฤษภาคมอยู่นะครับฉะนั้นก็ต้องใส่พฤษภาคมเหมือนเดิมนะครับทั้งที่มันมีมิถุนายนปนมาด้วยนะครับอีก2วันนะครับ สมมุติมิถุนายนนะครับผมใส่วันที่2และวันที่3อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็4 6 8อะไรก็ว่าไปครับ10 15อะไรก็ว่าไปนะครับ อย่างเนี้ย นี้แล้วก็ค่อยมาใส่มิถุนายน มิยอนะครับ ใส่แค่ช่องเดียวพอนะครับไม่ต้องใส่ครบทุกอันแค่นี้เองนะครับ ให้สังเกตว่า มันจะใส่ เดือนอะไร ให้ดูว่าวันของเดือนไหนมีมากที่สุด ก็ให้ใส่วันให้ใส่เดือนนั้นเข้าไปในช่องนั้นแทนนะครับ อย่างเนี้ยมีเดือนพฤษภาคมอยู่3วันในช่อง5ช่องก็ให้ถือว่าใส่เดือนพฤษภาคมเข้าไปนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ส่วน1 2 3 4 5นั้นเป็นชั่วโมงนับอัตโนมัติอยู่แล้วไม่ต้องไปแก้ไขอะไรนะครับสมมุติว่าวันที่21เด็กชายคนแรกเนี่ยเขาขาดนะครับ ซึ่งส่วนมากเราก็ไม่ลงขาดกันแล้วครับส่วนมากก็จะลงลานะครับผมก็ลงลาไปนะครับ ก็จะเลือกนะครับมันจะมีตัวเลือกให้นะครับ สมมุติเด็กคนที่2วันที่26เขาป่วยเขาลานะครับเอาลาก็เป็นป่วยอะยกตัวอย่างเป็นป่วยนะครับ แล้วก็ ยกตัวอย่างเป็นขาดนะครับอย่างนี้เป็นต้น เราก็จะสมมุตินะครับ สมมุติทั้งหมดมันมีชั่วโมงอยู่ทั้งหมดนะครับ275นะครับ275ก็จะสรุปออกมามีขาด1วันลา1วันป่วยไม่มีนะครับ มาเรียน273จาก275นะครับป่วย1วันของเด็กคนนี้ ก็จะมาเรียน274คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับนี่คืออัตรา การให้คะแนนและการคิดเวลาเรียนของเด็กนะครับ ถ้าหากว่า สมมุติว่าเด็ก ชายทรงวุฒิคนนี้ครับเขาลาออกนะครับสมมติเขาลาออกนะครับ เขาลาออกหรือย้ายไปไหนก็แล้วแต่คือเรียนอยู่กับเราถึงเดือนพฤษภาคมพอเดือนมิถุนายนเขาลาออกเนี่ยนะครับเขาลาออก เราก็ให้ใส่คะแนนตรงนี้ครับให้ใส่เลขตรงนี้ เลขแดดแบบนี้ครับ เลขแดดตัวนี้ครับเพื่อที่จะ ให้รู้ว่าไม่ต้องนับแล้วนะครับ แดด2แดดตัวนี้ครับคือคะแนนที่จะไม่นับนะครับจะไม่นับ และแดดอย่างนี้สามารถ Copy หรือทุกตัวนะครับสามารถ Copy ได้หมด เราก็ Copy ใส่ไปจน กระทั่ง หมด วันของ ที่มันมีนะครับใส่ไปให้หมดเลย เพื่อที่จะไม่ให้มันนับนะครับเพื่อที่จะไม่ให้มันนับช่อง และให้รู้ว่าเด็กคนนี้ ได้ลาออกไปแล้วนะครับ ได้ลาออกไปเรียบร้อย นี่ยาวมากนะครับ200กว่า จึงถือว่ายาวพอสมควรนะครับ เนี่ยนะครับแล้วก็คลิกขวาครับ เลือกแล้วคลิกขวาแล้วก็ paste special paste value นะครับอย่างนี้เป็นต้นมันจะเกิดแดดทั้งหมดนะครับ แล้วเด็กคนนี้ก็จะกลายเป็นว่ามีเวลาเรียนมาแค่8วันนอกนั้นมันไม่นับแล้วนะครับ มันไม่นับนะครับระบบไม่นับ เพราะว่าตัดทิ้งไปแล้วนะครับเนี่ยเวลาเรียนจริงมันแค่8วัน เพราะว่าตรงเนี้ยมันจะไม่นับอีกนะครับ ฉะนั้นเมื่อกรอกหมดแล้วนะครับ เมื่อกรอกหมดแล้ว และสมมุติว่านะครับคุณครูกรอกจน ทั้งเทอมทั้งปีนะครับกรอกจนครบแล้วสมมุติว่า กรอกจนกระทั่งถึง270เนี่ยนะครับกรอกหมดแล้วละนะครับแล้ว271เนี่ยมันหมดเวลาเรียนแล้วไม่ได้เรียนแล้วนะครับถ้าเราปล่อยไว้มันก็จะยังนับอยู่นะครับซึ่งมันจะผิดความเป็นจริงนะครับเราก็ ติ๊กมันครับด้วยเครื่องหมายขีดลงอย่างนี้ครับเครื่องหมายขีดลงตัวนี้นะครับ มันก็จะล็อกเอาไว้ว่าช่องต่อไปเนี้ยห้ามเอามานับนะครับ ห้ามเอามานับระบบก็จะไม่นับนะครับระบบก็จะไม่นับ นะครับ ระบบก็จะไม่นับ ซึ่งจาก270วันนะครับ270วันเด็กขาดไป2วันก็เสีย268ซึ่งในช่องจริงๆมันมี275นะครับ275เห็นไหมครับ พอเราใส่เครื่องหมายขีดลงอย่างเนี้ยมันก็ไม่นับช่องนั้นอีกต่อไปนะครับแต่เวลาพาร์ทก็ขอความกรุณาว่า เวลาเพจนะครับให้วางแบบ value นะครับอย่าไป enter เดี๋ยวมันจะเสียรูปทรงเอานะครับเดี๋ยวพิมพ์ออกมามันจะไม่สวยนะครับ นี่ก็คือ การลงเวลาเรียนนะครับ ให้จำไว้ว่าถ้าเด็กมาเรียนปกติในเวลาชั่วโมงคาบของคุณครูนะครับคุณครูปล่อยว่างไปเลยนะครับถ้าเขาขาดก็ค่อยใส่ขอถ้าเขาลาก็ใส่รอถ้าป่วยก็ใส่ปอนะครับ ถ้าเด็กคนไหนลาออกก็ใส่แดดขวางไปอย่างนี้ครับจนจบ นะครับจนหมดเวลาเลย แต่ถ้าชั่วโมงเรียน มันไม่พอนะครับสมมุติว่าไม่พอนะครับสมมุติว่าเวลาไม่พอ คือบางตารางเนี่ยผมให้ไปเนี่ยอย่างเช่น1คาบเนี่ย บางโรงเรียน อาจจะมีถึง40 45 ชั่วโมงอย่างเงี้ย ใน1ปีนะครับแต่ผมให้ไปแค่40ช่องมันก็ไม่พอนะครับก็มาใส่ช่องซ่อมเสริมได้นะครับ สมมุติว่าเด็กคนเนี้ย วิชาเนี้ยนะครับ275แล้วมันยังไม่พอนะครับอาจจะเสริมอีก5ชั่วโมงก็ใส่5ชั่วโมงเข้าไปครับระบบก็จะบวกคะแนนเข้าไปอีกอัตโนมัติให้ครับ จะบวกจาก 275 อีก 5 มันก็จะต้องเป็น 280 ใช่ไหมครับ อีก 5 ก็จะเป็น 280 แต่บังเอิญหายลาและขาดไปอย่างละ 1 วันก็เหลือ 278 อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งซ่อมเสริมก็จะต้องใส่เหมือนกันนะครับ 5 ชั่วโมงก็ต้อง 5 ชั่วโมงเหมือนกันทุกคนนะครับ ถ้าเป็น เขาเสริมจริงนะครับ ยกเว้นเด็กบางคนไปต่างประเทศนะครับ เวลาเรียนอาจจะไม่พอ หรือเด็กป่วยเด็กอะไรก็แล้วแต่เวลาเรียนไม่พอ เราก็มาใส่ ช่อง ซ่อมเสริมตรงนี้นะครับ เพราะว่าถ้าคุณครูไม่ใส่นะครับ เวลาเรียนเด็กไม่พอปุ๊บ มันจะคำนวณคะแนนไม่ได้นะครับ มันจะมีผลทำให้เด็กเกิดมศนะครับ เห็นไหมครับ มศตรงเนี้ย เด็กติดมศนะครับ ถ้าเวลาเรียนไม่พอ มันจะขึ้นมศ ก็คือหมดสิทธิสอบนะครับ คะแนนที่ อยู่ใน ช่องวัดคะแนนมันก็จะพลอยไม่ขึ้นไปด้วยนะครับ มันก็จะพลอยไม่ขึ้นนะครับ ฉะนั้นคุณครูต้องระวังนะครับ ถ้าคะแนนติดมศนะครับ ติดมศก็จะไม่ขึ้นนะครับ นี่ก็คือการกรอกคะแนนเวลาเรียนนะครับ ขอให้คุณครูกรอกอย่างระมัดระวังและกรอกตามความเป็นจริงนะครับ ส่วนการปริ้นงานแต่ละหน้านะครับ ก็กดที่เครื่องปรินเตอร์นั้นได้เลยนะครับปรินเตอร์ที่อยู่บนหัวกระดาษบนหัวหน้านั้นๆนะครับ ปริ้นได้ ก็ ขอให้คุณครูใช้ป.พ.5 อย่างมีความสุขนะครับ แล้วก็ มีข้อสงสัยประการใด ก็อย่าลืมอีเมลมานะครับ ผมยินดีที่จะให้คำตอบนะครับ หรือบางครั้งผมก็ถ้ามันถามยาวผมพิมพ์ไม่ไหวก็โทรมาเอาก็แล้วกันนะครับ จะได้คุยจะได้บอกกันนะครับ เป็นกันเองครับ ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับ คุยได้มีปัญหาก็ สอบถามเลยนะครับ ยินดีที่จะให้คำแนะนำทุกอย่างนะครับ เท่าที่จะให้ได้ ขอจบการ อธิบายวิธีใช้ป.พ.5 ชุดที่ 3 ตอนที่ 3 ไว้ตรงนี้ขอบคุณครับ